เรื่องพลังงาน ผู้จัดการเขาพาดหัวใหญ่หน้าหนึ่งเลยครับ ป้องกันก๊าซขาด กพช.เคาะให้ปตท.นำเข้าหนึ่งล้านตันต่อปี กพช.ก็คือคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติครับ มีมติเห็นชอบให้ปตท.จัดหาแก๊ส LNG สัญญาระยะยาวหนึ่งล้านตันต่อปี จากสัญญาระยะยาวเดิมที่ได้ลงนามไปแล้ว ห้าล้านสองแสนตันต่อปี เริ่มส่งออก เอ่อ เริ่มส่งมอบเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ระยะยาวนี้ก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีครับ เพื่อเพิ่มความมั่นคงทางด้านพลังงานของไทย จากปัจจัยเสี่ยงวิกฤตพลังงานที่มันผันผวนหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นสงครามรัสเซียยูเครน หรือแม้กระทั่งความไม่สงบในพม่า นะ และอีกอย่างไอ้ของที่เรามีอยู่ก็คือก๊าซในอ่าวไทยเนี่ย มันก็เริ่มมีจำกัดแล้ว ฉะนั้น การนำเข้า ก็จะช่วยลดต้นทุน ก๊าซในภาพรวม นะครับ